น้องๆถามมาเยอะเลยนะฮะว่าพี่เอา Robux มาแต่ไหน ผมจะบอกเลยนะฮะ Robux นะครับ ผมได้มาจาก นี่เลย ร้านฟางช็อปนะครับผม และก็นะครับมีระบบเติมเกม Free Fire แล้วก็ระบบเติม game pass มีระบบเติมเพชรโอ้โหราคาคุ้มๆกันเลยและก็อีกอย่างนึงที่ขาดไม่ได้นะฮะก็จะเป็นระบบของเติม Robux นะฮะ rate ไม่เยอะนะฮะนิดเดียวเองนะครับผมนะครับคนไหนนะครับที่สนใจที่อยากจะเติมหรืออยากจะเป็นส่วนหนึ่งของร้านฟางช็อปนะฮะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์หรือว่าผมทิ้งปกเฟซนะครับผมก็ฝากไปอุดหนุนเขาด้วยนะฮะ ก็จากผมนะครับ RIP HADES สวัสดีครับ
อะไรเงี้ย
อืม ถ้าพูดตามตรงเขาก็น่าจะเรียนเก่งแหละใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
และส่วนตัวเราละฮะเราเรียนเก่งไหม
ไม่รู้อ่ะกลางๆอ่ะ
อืมกลางๆนี่คือแบบไหนฮะขออนุญาตเจาะเลยฮะ
กลางๆ แบบว่าพอได้อยู่
อ่า อืมพอได้อยู่โอเคเนาะก็พอกับไป
พอไหวพอไหว
พอไปกันได้ว่างั้น
อืม ใช่ใช่ใช่
สมมติว่าแฟนเราตอบ Z เราตอบ B อะไรเงี้ย ถูกไหม
ฮะ
สมมติว่าแฟนเราตอบ Z
ใช่ใช่ใช่
เราตอบ B อะไรเงี้ย
อ่า
เออโอเคโอเค
อ่าประมาณนั้น อ่า
โอเคนะฮะ เราก็มาสัมภาษณ์น้องคนนี้นะฮะ แต่สิ่งที่เราได้นะฮะเราได้นิดเดียว
ได้
<laughs> บอกว่าแฟน10 คน
10 คนแต่ได้จับได้แค่2คนโอ้โหย
โอเคฮะโอเคครับมาดูนะครับคนไหนนะครับที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง ฝากให้ผมนะครับถึง 2,000 ซับด้วยนะฮะผมนะครับ
2 ล้านครับ
1,900นะฮะ
HADES นะครับผมนะครับโอเคครับผมฝากน้องๆนะครับช่วยปิดคลิปให้พี่หน่อยได้ไหมครับ
คุยด้วยครับ
ลาก่อยลาก่อย
ลาก่อยนะครับพี่ชาย
พูดพร้อมกันนะครับ
จุ๊บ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 
พูดพร้อมกับพี่นะเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังฝากกดติดตามช่อง HADES ด้วยนะครับอะไรเงี้ย
ฝากกดติดตามช่องฮาดูดด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
<laughs> เอามาเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
โอ้ยเสร็จแล้วเนี่ยจะ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ตอบอะไร
ฝาก
ครับผมครับผม
หนึ่งสองสามฝากกดติดตามช่อง HADES ด้วยนะ
ฝาก
ฝากกด
ครับ
ติดตาม
ติดตามห้องชายดีด้วยนะครับ
ช่อง ช่อง 199
ใช่ครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
19999 เอครับ
โอเคฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากคร
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เย
ับ
้
จุดพักใจ คิดว่า โมเดลบ้านถนน เก้าอี้ ม้านั่ง ปูนหิน ต้นไม้ คิดว่า ดีพอหรือเปล่า
อ่าส่วนตัวให้กลางๆแล้วกันเพราะว่า
อืม
ถ้าสังเกตดีๆนะฮะด้านขวาเรานะฮะ
อืม
ไอ ไฟเนี่ยมันยังจมอยู่ในหินอยู่เลยฮะ
อืม เออมันจมได้ไงมันบักเหรอ
ไม่รู้อะ
อืมเขาน่าจะวางรีบวางรีบวางเกินหรือเปล่า
ใช่
<laughs> เออ โอเคครับผมก็ หลังจากที่เราสัมภาษณ์เขาแล้วนะฮะเราก็ได้ข้อมูลมาเกี่ยวกับน้องคริสต์มาสนะครับผมนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา จะ5 ทุ่มแล้วนะคนดูโอเคนะครับผมนะครับ หลังจากนี้นะครับผมนะครับก็ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับหรือว่าน้องคริสต์มาสนะครับที่ให้พี่หรือว่าทางรายการสัมภาษณ์ร้องทุกข์นะครับ สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ให้ความร่วมมือขอบคุณมากครับผม โอเคครับ เฮ้ยแต่ก็ยังไงยังไงอยู่อะ แต่ก็ดีอยู่
ฮะ
ใช่
ยังไงยังไง
ใช่แต่ก็ยังไงอยู่อะพูดมามันก็แปลกอยู่ว่าต้องแบบ ไฟมันไปอยู่ใต้ดินได้ไงก่อน
ก็ใช่